สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้งานแล้วครับ ได้งานแล้วก็ จัดไปครับ หลังจากที่จอดบ้าน หลายวันนะครับ 2-3 มื้อนะครับ2 มื้อ โอ้ฝ่ามา ตอนแรกเขากลับมา เปิดวาล์วก๊าซซะก่อน แล้วก็ปั๊มลมไว้นะครับ นี่ครับ เปิดวาล์วก๊าซ แล้วก็ ไปสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวห่อเขาวางไว้นี่ก่อน ห่อเขาวางไว้ก่อน นะครับ เปิดวาล์วก๊าซเสร็จนะครับ โอ้ย อ้าวมือ ต้นไม้มันเนื่องไว้เดี๋ยวแต่เขาคือว่าตับเอากุญแจสิ นี่ครับมาดูกันครับว่าจะติดไหม โบกแรกก็จะควนออกจากน้อยนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นปะ ควนออกนิดนึงนะครับ บึ้มเดียว นี่ครับ ถ้าปิดวาล์วก๊าซไว้มันก็ สตาร์ทเทียเดียวนะครับถ้าพอปิดวาล์วก๊าซก็ มี3ทีขึ้นมี3ครับมี3ทีขึ้นนะครับ มี3ครั้งขึ้น นะครับ ไปใส่แป้งครับ หลังจากที่ จอดรอมานานนะครับเหลือก๊าซ80 บาทนะครับท่านผู้ชมฮอดอยู่บ้านไผ่ เดินดู เขาจะวางยาก่อนโอ้เส้นนี้จะได้เปลี่ยนอีกแล้วพี่น้อง นะครับเส้นนี้ ออกล้นๆแล้วนี่ ได้อีกเยอะดอกว่าหลายเที่ยว นะครับรถบ่อดินธรรมดาครับ <laughs> นี่นะครับบ่อแดงลงไปแล้วกันทั้งหมด ซองเอา ก็ไม่มีอะไรนะครับผ่านนะครับท่านผู้ชม มันเอาตะปูตั้งไว้ถ่ากันเนี่ย ไม่มีนะครับ บ้านผมไม่มีดอกแบบเนี่ย ตอนนี้ลมกำลังทำงานอยู่นะครับปั๊มลมกำลังตัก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 เลย เดี๋ยวเรารอลมตัดก่อนนะครับ กำลังจะไปปลูกมันอีกพี่น้องนะครับ กำลังจะไปปลูกมันนะครับเมื่อเช้าก็ไปปลูกมันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เป็นเกียร์ลมครับ น่าจะเป็นแยกหัวหางหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่า26มันจะมีเกียร์เดียวนะครับ360จะมี2เกียร์ ถ้า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า หักวะ ว่ามันเป็นเกียร์ลมเดียวหรือเปล่านะครับ ไอ้อันเกียร์ลมหัวหางวะแยกหัวกับหางวะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ก๊าซเกียร์น้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นความร้อนครับตัวนี้จะเป็นเข็มไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับ นี่ครับมันต้องลั่นลงมาอยู่ประมาณ เท่าไหร่ นี่500ประมาณ600 650บ่ประมาณนี้แหละมันอยู่ประมาณนี้แหละครับ นะครับ แต่งตัวกำลังจะไปปลูกมันครับดู พอดีเท่าแก่โทรมาก่อนนะครับ คนรองานก็รออยู่ครับคนวิ่งก็วิ่งอยู่นะครับ <laughs> เป็นตะงึดวะ นี่ครับเรียบร้อยนะครับปั๊มกัด ปั๊มลมตัดเรียบร้อยนะครับ มันก็เดิมๆครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีงานผมก็เข้าบ้านนะครับรถก็จอดบ้านเลย นะครับ ก็ดวงดีนิดนึงนะครับที่ เวลา จอดรถจอดอะไรก็จอดบ้านเลยนะครับเท่าเกียร์ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เขาก็ดูแลเอาอยู่พี่เลย นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรหนักๆก็บอกนะครับก็บอกเท่าเกียร์เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรหนักๆ หรือไม่ก็เข้าศูนย์นะครับศูนย์ก็ อยู่มหาสารคามครับก็เลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับศูนย์ เข้าศูนย์มหาสารคามก็ใกล้ๆครับ บางทีก็เอาไปจอดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ดูรถอยู่นะครับท่านผู้ชม บางทีก็ถ้าเข้าศูนย์ก็เอาไปจอดศูนย์ นะครับแล้วก็มาบ้านนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ จะไม่ค่อยจอดนะครับมีจอดครั้งนั้นอยู่ ทีเดียว นะครับที่เปลี่ยนลูกหมากนะครับ เปลี่ยนลูกหมาก ให้ศูนย์ทำให้นะครับ พระเจ้าหวานได้เหตุด่วนมาท่านได้ด่วนอยู่บ่เนี่ยก็เลย จอดไว้นะครับจอดไว้คืนเดียวครับพรุ่งนี้ก็ไปเอา ก็จากบ้านผมไปมหาสารคามก็15 กิโลนะครับท่านผู้ชม ไม่ไกลครับ มันบ่เลี้ยวก็มานอนบ้านท่านแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับออกมาแล้ว ผู้ใดมาลอยลงปูนอยู่นี่อีกนี่ไหม ลงเสร็จไปแล้วครับ เพชรพัด รถเพชรครับ บ่รู้ว่ารถทางไหนบุ นี่รถโดยสารตั้งแต่ไปโรงเรียนตัวนี้ รอรถกินทางซ้ายแล้วนี่นี่ยังวะ ไปซ้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ปล่อยมือบ่ได้เลย สงสัยต้องได้ไปตั้งศูนย์ไหมบ่ นะครับ อยู่ร้อยเอ็ดหม่องไหนบุผมต้องถามเดี๋ยวถามไอ้เสียจักเทื่อ นี่นะครับ ธรรมดาเลี้ยวหม่องเมื่อกี้แหละไปโคกก็ได้ เลี้ยวซ้ายเมื่อตะกี้นะครับผมลืมบอกท่านผู้ชม นะครับเมื่อเช้าก็ตื่นตี 5นะครับไป ปลูกมันนะครับจ้างคน9 โมงเช้านะครับก็เข้าบ้านนะครับ ลำมันพ่อพี่น้องนะครับ ได้มาตัดเพิ่มอีก3 ถุงว่างั้น ตัดแล้วแหละ ว่าจะกินข้าวเที่ยงก่อนยังอยู่ไปอันนี้ครับผู้เฒ่ากับพ่อ บ่ได้ไปทำ เอาแกโทรมาบอกก่อน นะครับผมก็เลยต้องออกมาเลยนะครับ ได้ห่อเข่าแล้วก็มาเลยยกเอาเข่าในกล้องแล้วก็มาเลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับท่านผู้ชม ฝนจะตกเลยนะครับไม่มีแดด ไม่มีแดดครับไม่มีแดด ก็รถจอดรอกันเยอะนะครับรถจอดรองานนะครับ รอกันหลายคันเลยครับ แต่คันที่ไม่ได้จอดรอก็มีนะครับ ลงแล้วไปเลยลงแล้วไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้หัวซ่าหรอกครับผมได้เข้าบ้านแล้วผม เวียกอยู่เฮียนกับมีเห็ดเนาะแยกกี่วางเลยเนาะท่านผู้ชม ทำงานอยู่บ้านก็ได้ครับ แต่มันบ่ได้มานี่ก็ไปผูกมันยังวะ โอ้รถไถคันนี้คือมาฮอดพี่ไว้เด้อวะ ว่างันไปไถหุ่นนี้นี่ ไถอยู่ข้างๆกันนี่มื้อเช้านี่ แหมเฝ้าเห็ดเด้อหมู่เจ้า ฝนสิมาแล้วเด้อ มันสิบ่แล้วเด้อ ได้หนองงามแต่บาด หนองบักใหญ่เลยท่านผู้ชมมัน ก็งานรถดำก็ไม่มีเหมือนกันครับ งานรถดำก็จอดนะครับไม่มีงานนะครับ หน้าฝนครับ น่าจะพูดละก็เข้าขาดหมดละน่าจะจอดยาวนะครับ อีก50 มื้อพี่น้องไล่เบิ่งรถ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนนะครับ น่าจะก็เข้าขาดนะครับ ถึงจะได้เรียน งานมันบ่หลายนะครับเถ้าแก่เพิ่นก็เอาแต่รถเพิ่นเรียนนะครับ กับบ่เป็นหยังครับ ยังบ่ได้เปลี่ยนยาง <laughs> ใกล้ได้เปลี่ยนแล้ว นี่นะครับ ว่าจะไปถ่ายแมคโครให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอยู่ก็ โอ้สาว ก็ไปเขาจะไปขุดอยู่ไกลหดนะครับไปขุดอยู่บ้านหนองเค็ง ถ้าแก่ไปขุดอีกอยู่บ้านหนึ่งนะครับอีกไกลนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เรียกว่ามันขุดอยู่แถวบ้านกันอยู่ขุดอยู่แถวบ้านผมก็จิ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งแมคโครอยู่ นี่ครับ แซงครับแซง เลยเหลี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าผม พูดอะไรไม่ดีลงไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ